มาชมต้นทุเรียน ที่ปล่อยให้โตเอง ตามใจเลย แต่เราก็จะมีน้ำ น้ำคลองเล็กๆ ให้เขาดูดซึมเองฮะ ดูดกินอาหารเอง นี่คือต้นทุเรียนประมาณสี่ปี สี่ปีที่เรา ไม่ได้บำรุงรักษาอะไรเขาเลยนะครับ ปล่อยให้เขาขึ้นเอง ฝากมาดู มาดู อันนี้ เป็นฟาร์มหนูของเรา ฟาร์มเล็กๆ โอ้โห นอนยังไม่ตื่นอีกฮะดูดูดู โอ้ตื่นมาตื่นตื่นมาโชว์หน่อย แหม ก่อนไปทำงานนะครับ ให้อาหาร พวกหนูหนูเขาก่อน อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา อ่า เล็กๆน้อยๆ ในวัยห้าสิบแล้วต้องคิด ต้องเริ่มทำ หกสิบกว่าไม่น่าจะปีนหลังคาไหว ก็จะเป็น บ่อหนูประมาณสี่สิบบ่อ เตรียมพร้อมในวัยชรา โอ้ เปิดน้ำให้เขาหน่อย เปิดน้ำหน่อย อืม อันนี้จะเป็นบ่อปลาช่อน ไม่ใหญ่นะฮะ น้ำเราปล่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ ปล่อยน้ำหยด ยี่สิบสี่ชั่วโมง ทางนี้ก็จะเป็น นี่นะครับผม เราจะทำเป็น ให้น้ำระบาย ลงไปหาต้นทุเรียนต้นมะละกอข้างล่าง เนื้อที่สองงาน เนื้อที่สองงานมาดูนะครับ นี่ น้ำก็จะซึม ระบาย เพราะให้อาหารทุกวันเกิดน้ำเน่า และน้ำเราระบาย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ชมกันจะจะไปเลย เล็กๆน้อยๆนะฮะ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ น่าจะ เม็ด เม็ดยี่สิบ คูณหนึ่งสองประมาณสามเม็ด ปลาช่อนประมาณหนึ่งพันตัว นะครับ ลองทำดูได้นะ เอา อันทายาง ม้วนหนึ่งก็พันกว่าบาทนะ เนี่ยเราจะขึ้นอีกสองบ่อ แต่ยังไม่มีเวลา ก่อน ก่อนไปติดแอร์ ก็จะมีเวลาให้เขา ปึ๊บปึ๊บ นี่ครับเป็น อันนี้ก็ อันนี้ก็คือถัง ถังให้น้ำหนู เขาจะกินเองให้เราเติมไว้มันจะกินของเขาเอง โอ้ อันนี้ความน่ารักของเขานะครับความน่ารักของเขา แม้แต่ชีวิตเนี่ยเขาก็สละ เพื่อคนที่เลี้ยงเขาได้ อ่าเนี่ยเลี้ยงหนูไม่ผิดหวังแน่นอน แม้แต่ชีวิตของเขา เขาสละเพื่อกับคนที่เลี้ยงเขามา อ่าอันนี้ลูก อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ อ่านะโชว์ตัวหน่อยอันนี้ตัวผู้นะ ยังไม่มีเวลาทำความสะอาดบ่อให้เขาเลย นะเราของเราจะสูง นะบ่อเราเขาจะลอยมานิดนึงเพื่อ เพื่อที่เราสามารถฉีดน้ำล้างได้เลย เราจะยกสูงนิดนึง เพราะฉะนั้นเราฉีดน้ำแล้วก็ล้างเฟบให้เขาอย่างดี อ่าอันนี้อันนี้ก็อันนี้คือตัวผู้จะแยกไว้ ตัวผู้ตัวรวมรวม รวมยังไม่แยกตัวผู้ตัวเมีย <laughs> ลงไปบางอาจบางอาจบางอาจอย่าขึ้นมา แหม อย่าทรยศอย่าทรยศด้วยการหนีไม่เอา เตรียมอันนี้เตรียมไว้จะแยกเป็นสองบ่อ ก่อน ก่อนบริการลูกค้า ก็คือมาให้อาหารเขาก่อน อันนี้ปลาหมอ ปลาหมอปลาหมออันนี้ปลาช่อนจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเขา พ่อพันธุ์พ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เปิดน้ำให้เขาหน่อย อืม เปิดน้ำให้เขาหน่อย ในวัยห้าสิบกว่านะหกสิบกว่าไม่น่าจะขึ้นไหวแล้ว มาดูมะเขือเนี่ยเอาน้ำจาก บ่อปลาของเรารดนะครับ น้ำจากบ่อปลา เนี่ยครับ รดเลยครับผม อันนี้เป็นผลงาน น้ำจากบ่อปลา อันนี้ให้เป็นแค่ปลาหมอนะอย่าหัวหมอ เป็นแค่ปลาหมออย่างเดียวเท่านั้น เอามาเปิดน้ำให้เขาหน่อย โอ้โอ้โอ้ จากบ่อทางนู้นไหลมาก็แล้วกัน แล้วก็มีผักบุ้งนะ ขึ้นเอง โอเคโอเค มาแอบดูปลาก่อน ก่อนไปทำงานแอบดูปลาก่อน อืม ใช้เนื้อที่สองงานนะ งานหนึ่งก็จะเลี้ยงหนูเลี้ยงปลา ข้างล่างก็นู่นแหละครับผมข้างล่างก็จะเป็น มะละกอมะละกอวนตลอดเราจะเลือกปลูก แล้วก็ ละมุดอ่าละมุดออกตลอดออกตลอดเราจะเลือกปลูก มะม่วง ออกไม่ตลอดตัดทิ้ง แอบดูปลาก่อน อ่าไฟก็จะเปิดไว้ตลอดนะครับมันมีระบบ ของมันเองฮะ เอ๊ะ สว่างแล้วก็ยังติดอยู่ ก็คือจบคลิปนะจบคลิป ให้อาหารปลาให้อาหารหนู รอบเช้า ครับฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ